นี่ครับจะพามาดูอาหารการกินนะครับ
เสียงหวานเจ้าปานนักเพิงเดือนห้ามาหน้าแล
นี่ครับแขกผู้มาอิ่มหนำสำราญกันทุกคนครับอาหารการกินนี่เพียบเลยครับ
งคนบอกเนาะพี่น้องนี่แหละงดงาม คนมีบุญมักจะมาสู่สถานที่แห่งบุญแห่งกุศลได้พี่น้อง
มีทุกอย่างเลยครับใครอยากกินอะไรก็ได้กินเห็นไหมครับนี่
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นความจริงอีกประการหนึ่งเนาะ
นี่ครับ อิ่มกันทุกคนครับ อาหารเยอะมากครับนี่ขนมจีนน้ำยานะครับนี่
อ่านี่แหละจะว่าให้พ่อแม่พี่น้องว่าพากันเฮ็ดเอาไว้บุญกุศลนี่
ทุกคนมานี่ไม่มีอดนะครับอิ่มทุกคนนะครับ
อย่าสุไลเสือถิ่มพงพันพี่น้องเฮาอย่าสุลางโคตรเชื่อ
อาหารอร่อยไหมครับอร่อยอร่อยครับ อาหารเยอะครับ
นอแนวแห่งความดีพี่น้องเฮ็ดคือจังลุงพลนี่เนาะ
ทุกคนมาก็ได้อิ่มหนำสำราญครับ
อ่าวัดอยู่ดงท่านไปหาวัดอยู่ป่าท่านก็ไปทานในวัดอยู่บ้านท่านก็ไปทำเนาะ
ก๊อกก๊อกนิวครับ ครับผมครับ นี่ครับ มาดูนะครับอาหารการกิน
อ่าเดี๋ยวให้ทางคน การได้ประกาศเกี่ยวกับ
จะไปสวัสดีเจ๊เพนก่อน
ยอดเงินที่มาร่วมอนุโมทนาในวันนี้ว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เนาะ
นี่ครับ ข้าวหน้าเป็ดครับนี่ครับ น่ากินมาก
อ่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็
ครับ นี่ไงครับข้าวหน้าเป็ดของ
จะขอประกาศ ยอดปัจจัยที่ร่วมตักบาตรทำบุญใน
เจ๊เพนใช่ไหมครับ อืม
เนื่องในวันงานบุญพิเศษ
น่ากินมากเลยครับเนี่ยเนี่ยคนมาต่อคิวนะครับ
บุญ บ้าน ขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลในวิถีพุทธ
อาหารดีๆทั้งนั้นครับทุกคนก็ได้กินของดีๆ
ก็ได้มีพุทธบริษัท
กันทุกคน ครับ
สาธุชนทุกคนทั้งหลายที่ร่วมเดินทางมาร่วมตักบาตร
อิ่มหนำสำราญครับมาดูอาหารการกินนะครับ
ผ้าป่าอาหารจะมี
อันนี้คุณปู่ครับ
บาทปัจจัยที่ร่วมทำบุญกันในวันนี้
คุณปู่ ปู่พองนะครับ
ก็จะน้อมถวายเป็นของ
พ่อของลุงพลนะครับ สวัสดีครับ คุณปู่ครับ นะครับ คุณปู่นั่งกินข้าวอยู่นะครับ โอ้โทษครับขอโทษโอ้แม่ค้านี่เองคนกันเอง
ก็ จะแจ้งยอดที่เป็นมงคลั
ครับสวัสดีคร บ วันนี้ไม่ขายของเหรอครับ
ของการตักบาตรปัจจัยในวันนี้เนาะทั้งหมด
ไม่ได้อะไร
ก็จะน้อมถวายสมทบ
อร่อยไหมครับเนี่ยอร่อยน่าจะอร่อยเนาะข้าวหน้าเป็ดเนาะครับ
ยอด กฐินวัดถ้ำภูผาแอกเพื่อ บำรุงศาสนสถาน
อืมอร่อยมากครับนี่ครับ
ในการ สาทุกสาธารณูปโภคเนาะก็มียอดทั้งหมด
นี่ครับ อันนี้ก็นั่งกินข้าวอิ่มหนำสำราญทุกค็นนะครับ
ก
ออกทางโน้นดีกว่าครับ
สาม พันหนึ่งร้อยสิบบาท
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ
สามหนึ่งหนึ่งศูนย์พี่น้องสาธ
สวยมากเลยครับ
ุ สาธุ
นี่ครับ
สา
มาดูตรงนี้นะครับแขกที่มา
ธุ อนุโมทามิ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์
นี่ครับ นี่ครับ
ก็จะตรงกับเลข
อิ่มหนำสำราญทุกคนครับ
ครบราชการ
มาดูฝั่งนู้นก็มีนะครับ
ตั้งแต่ถึงสิบก็ถือว่าเป็นมหามงคลอันยิ่ง
อันนี้ให้ดูอาหารการกินที่ลุงพลทำ
ปัจจัยทั้ง
ไว้ต้อนรับ แล้วก็มีแฟนคลับนะครับมาช่วย
จำนวนเหล่านี้ก็จะน้อมถวายให้กับวัดภูผาแอกเป็นวัดบ้าน
กันเยอะแยะนะครับน่ารักมากครับอิ่มหนำสำราญทุกคน
ก็ไปต่อเติมใน ศาสน
นี่ครับ
สถานทุกการ
อันนี้อันนี้อะไรเอ่ย
สาธารณูปโภคจำเป็นในวัดทุกสิ่งทุกประการมอบให้
อันนี้ข้าวผัด ครับ ข้าวผัดผัดไทยนะครับ
ผู้ใหญ่
นี่
รับวัดสารวัตรสารวัตรและผู้ใหญ่ค่ะสารวัตร
เนี่ยคง น่าจะอร่อยมากเพราะมีคนมาต่อแถวเยอะเลยครับ
ก็ รับไว้
นี่ครับ
เป็นสักขีพยานร่วมกัน
ดูฝั่งนู้นก็กินกันอย่างมีความสุขเลยครับ เดี๋ยวให้ให้ดูนะครับ
เตรียม
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทางโน้น
กินข้าวกินน้ำเด้
นี่
อกินข้าวให้เสร็จสับเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
ขนมจีนนะครับ
ผู้ที่ จะไปแห่ ให้พระพรหมร่วมกันกับทางพระครูโสพลนะคะ
แม่ค้าทำบริการกันครับ อิ่มหนำสำราญทุกคนครับนะครับนี่อิ่มอร่อยกันทุกคนครับ นี่แหละครับคือ
ให้เตรียมว่าสุขุสุขคนเนาะ
บรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลตรงนี้อยู่หน้า หน้าร้านกาแฟกกอกนะครับนั้นหน้าร้านกาแฟกกอก
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นบุญหนักสักใหญ่อีกบุญหนึ่งนะครับ
นะครับบ้านลุงพลก็อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ
สำหรับคนไหนที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางลุงพล
นี่แหละครับ คือบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับตอนนี้ครับ